สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยุสวนคือเก่าจ้า คั่วแมงให้ยายไปตลาดพี่น้องจ้า คั่วแมงให้คุณยายไปตลาด ผู้ใดมักกินแมลงมักกินทางพีเด้อแมลงกำลังลงพี่น้องจ๋า แมงซ่อนแมงอันตั๊กแตนกำลังลง ไตเอาได้พี่น้องจ๋า กลางคืนมาก็เปิดอันไฟไตเอา เปิดไฟไต่เอา ปิดพัดลมก่อนเสียงพัดลมมันดัง ไต่ไฟแมงดาพี่น้องจ้า ไฟสีม่วงๆที่เขาลานเรียกแมลงแล้วก็เปิดลำโพงพี่น้องจ๋า เปิดลำโพงเสียงอัน เสียงแมลง เรียกแมลง ว้าวเบิ่งนี่ พี่น้องจ้าเบิ่งนี่ แมลง แมลงซอน แมงตับเต่า เดี๋ยวนะแป้งสิคั่วแมงตับเต่ากับแมงตัวใหญ่ๆนี่ก่อน คั่วแมงคั่วแมงพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากกินมาเด้อ ช่วงนี้มีของกินหลายอยู่พี่น้องจ๋า ผักคุณยายก็กำลังงาม มีของฝากอยู่จ้ามาช่วงนี้ก็มีของฝากพี่น้องจ๋า ปูปลาเป็ดไก่ แมงอันนี้เป็นตาแซ่บ แมงจีนาย มาตอนไหนก็มีของฝากตอนนั้นพี่น้องเอ้ย เอาตะแมงมาอ้างพี่น้องเดี๋ยวก็อยากกิน เอาแมงมาอวดมาอ้าง ให้พี่น้องอยากกิน มื้อนี้แมงตับเต่าบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่แมงซอน แมงตับเต่าไม่เยอะแมงตับเต่าน้อยเดียวพี่น้องจ๋า แมงกระตับกระเต่าแมงมัน เกี่ยวข้าวแล้วสิมีแมงมันเนาะพี่น้องจ๋าไปลัดแมงมันเด้อผู้ใดเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วไปลัดแมงมันกัน โอ้ มันจะไปคั่วแมง คั่วแมงซอน นี่พี่น้องจ้า แมงซอน ผู้ใดอยากกินเนาะบ่อึดผู้อยากกินเนาะพี่น้องจ๋า ทางพี่เขาเบื่อละเด้อจ้า ทางบ้านนาแปงเขาเอามาขายกันหมดละเด้อ เขาไต่มาขายให้คุณยายแล้วเขาบ่อยากละพี่น้องจ๋า เขาไต่มาขายให้คุณยายแล้วเขาไม่อยากแล้ว ทางพี่เบื่อแม่งละเด้อ ทางไก่ซื้อยากเนาะพี่น้องจ้า นี่มื้อนี้ได้น้อยเดียวแมงตับเต่า แมงตับเต่าได้หน่อยเดียว คั่วรวมกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ คั่วรวมกันเลย มื้อนี้มันได้น้อยเดียวคั่วรวมกันเลย ต้มตัวนี้ให้มันสุกก่อน เสียบไฟก่อน คั่วแมงก่อนคั่วแมงก่อนพี่น้องจ้า มันสิกระโดดออกเลย คั่วหมดเลยทีเดียว ปิดมันไว้ให้มันเดือดให้มันสุก คั่วแมงไว้พี่น้องจ๋าคั่วแมงไว้แล้วก็มามัดอันตะไคร้ให้คุณยาย มามัดตะไคร้รอ เอาเจ็ดอันพี่น้องจ๋า เจ็ดอันสิบบาท เจ็ดอันสิบบาทเดี๋ยวคุณยายสิไปมัดใส่อัน ไปมัดใส่ใบมะกรูดกับข่าพี่น้องจ๋า ตะไคร้อึดแล้วพี่น้องจ้ายังบ่ได้ปลูกใหม่อยู่มันขึ้นสูงหมดละ ตะไคร้ขึ้นสูงหมดแล้วยังบ่ได้ปลูกใหม่ ซับอันใหญ่อันน้อยใส่กันให้มันได้ มันได้เจ็ดอัน น้าแป้งเฮ็ดเองได้เจ็ดอันจากคุณยายจะไปเฮ็ดใหม่อยู่บ่เฮ็ด <laughs> น้าแป้งเอาให้คุณยายแต่ละเทื่อน้าแป้งก็เอาเจ็ดอัน เฮ็ดแบบนี้ละซุมื้อพี่น้องจ้า น้าแป้งทำแบบนี้ทุกวันเลยเก็บของไปขายช่วยคุณยาย บ่ายโมงบ่ายสองคนละยังได้เมื่อ คุณยายไปตลาดก็กลับบ้าน ไปซักผ้าเล็กน้อยไปนอนเอนหลัง ก็ลงมาใหม่ ลงมาก็เฮ็ดงานอยู่ในตามสวนนี่ละพี่น้องจ้า เอาขี้แกบดำไปใส่ต้นไม้ เอาขี้แกบดำไปใส่ต้นไม้อันใดมันน้อยนะแป้งก็ใส่แปดอันเลย หัวใดมันใหญ่ก็ใส่เจ็ด คั่วแมงทิ่มไว้พี่น้องจ้าเดี๋ยวมันเดือดยังไปปรุง ไปใส่เกลือ มันเดือดยังไปใส่เกลือกับผงชูรส ตะไคร้คุณยายสงสัยเหลืออยู่ตลาดเมื่อนี้บ่ได้ขุดตะไคร้เอ้ยบ่ได้ขุดข่า สงสัยข่าคุณยายยังเหลืออยู่ขุดตะไคร้ไปใส่ เอาตะไคร้ไปมัดใส่ เฮ็ดซุมื้อก็เริ่มเก่งนะพี่น้องจ้านะแปลงกัน ทำทุกวัน เฮ็ดซุมื้อก็เริ่มของละ ซอยคุณยายเก็บของไปตลาด เออโอ้ยางดีดมือ เก็บถั่วพูมาได้บักหลายหนึ่งพี่น้องจ๋าถั่วพูคุณยาย บ่ได้เก็บหมดเด้ เสียดายมันมันยังน้อย โอ้ยอันนี้กระเทินอันนี้เอาไว้ใส่อันนั้น อันนี้เอาไว้เมื่อกินดีกว่ากระเทิน ได้จากมัด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามได้สิบสามมัดพี่น้องจ๋า ไปดูคั่วแมงกันดีกว่า เปิดผอบแล้วจะใส่ ใส่ใบอัน ใส่ใบเตยก่อนเด้อจ้า ใส่ใบเตยใส่ตะไคร้ให้มันหอมพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสแล้วก็แล้ว เรียบร้อย เออเออเออ ฮะ ใส่เกลือ โอ้ยเนาะจักสิห้าวหยังดอก ใส่ผงนัว จ้าว่าเห่าอย่างเห็นกันซุมือก็ยังเห่าโอ้ เป็นบ้าบ่ ใบไม้ติ่งก็ยังเห่า มานกระดอกระเดีย ชิมความนัวก่อนพี่น้องจ๋าอ๋อเป็นตาแซ่บอหลีเนาะ กินซุมือซิมซุมือพี่น้องจ๋า อืมยำตับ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 ไข่มัน พอแล้ว พอดีคั่วซุมือจนรู้พี่น้องจ๋า เมื่อวานนี่ก็คั่วมื้อนี่ก็คั่ว อบไว้จักหน่อยเดี๋ยวน้ำแป้งจะเอาออก เอาออกไว้ให้มันเย็นให้คุณยายมาห่อ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ มัดตะไคร้แล้วล่ะ ยอดหมกบวบได้น้อยหนึ่งมื้อนี้คุณยายบอกเอาไปหลายคุณยายได้หมกบวบหลาย กะเพรากับโหระพา เรียบร้อยแล้ว นี่ ถั่วพู ของไปตลาดคุณยายพี่น้องจ้า ถั่วพูถั่วพลูได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง สั่งมึงดูแต่จักกิโล อึบ อืมได้กิโลพอดี บ่ได้เก็บหมดได้พี่น้องจ๋าเสียเสียดายมันเนาะมันยังน้อยมันกระเทินนะ มันกระเทินก็เลยไม่เก็บแล้วน้าแป้งจะไปล้างของ วันนี้ของไปตลาดพร้อมแล้วจ้าเดี๋ยวน้าแป้งสิล้างผัก ล้างผักหอมเปรย์ ตัดมาเรียบร้อยแล้วเหลือล้าง อันนี้อะไรอันนี้หมักบวบเม็ด หมักบวบเม็ดอัน เพื่อนบ้านเอามาส่งพี่น้องจ้า หมักบวบเม็ดเพื่อนบ้านเอามาส่งเขาของเขาหลายก็เลยเอาของเขาไปขายซะก่อน ของเจ้าของยังไม่ได้ตัด นี่ เรียบร้อยของไปตลาดวันนี้เดี๋ยวจะล้างผักหอมเปรย์ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อละเล็กมื้อละน้อย เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ น้าแป้งสิบเอาในไปที่ไว้ให้คุณยายมาห่อสิไปตัดใบตอง งานอีกยังเยอะเลย แล้วตัดใบตองไปล้างผักหอมเปรย์ บ๊ายบาย